بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในนาซีฮัตยามเช้านะครับ สำหรับในวันนี้นะครับก็เป็นวันศุกร์นะครับก็จึงอยากที่จะมาพูดถึงเรื่อง บางเรื่องที่มีความสำคัญมากนะครับสำหรับมุสลิมเราในวันศุกร์นะครับนั่นก็คือในเรื่องของการฟังคุตบะห์นะครับ ซึ่งวันศุกร์นี้นะครับถือว่าเป็น วันที่มุสลิมเรานั้นควรที่จะให้ความสำคัญอย่างมากนะครับ มันมีหะดีษบทหนึ่งท่านนบีมุสลิมนะครับได้กล่าวเอาไว้ว่า คอยรูเยามินอุต ตอละอัตฟีฮิชัมซูเยามุนจุมอะห์วันที่ดีที่สุดวันที่มีดวงอาทิตย์ปรากฏขึ้นมาที่ดีที่สุดนะครับก็คือวันศุกร์ก็แสดงว่าวันในสัปดาห์นี้วันที่ดีที่สุดนะครับก็คือวันศุกร์นั่นเอง หนึ่งในสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับในวันศุกร์นะครับก็คือฟีฮิคอละกัลลอฮุอาดัมอัลลอฮฺตะอาลาได้สร้างท่านนบีอาดัมขึ้นมาก็คือในวันศุกร์นะครับ วะฟีฮิอุดคิลัลญันนะห์ในวันนี้นะครับก็จะเป็นวันศุกร์นี้ก็จะเป็นวันที่ ท่านนบีอาดัมนั้นได้ถูกนำเข้าสู่สวรรค์นะครับวะฟีฮิอุคริจามินฮาแล้วก็ในวันศุกร์นี้แหละก็จะเป็นวันที่ท่านนบีอาดัมนั้นถูกนำออกมาจากสวรรค์แล้วก็นำมาสู่แผ่นดินในโลกใบนี้นะครับวะลาตะกุมุซาอิลลาฟียามินจุมอะห์และวันกิยามะห์จะไม่วันยามอวสานจะไม่เกิดขึ้นนะครับนอกจากว่าจะเป็นวันศุกร์ด้วยเช่นกันหะดีษบทนี้เป็นหะดีษที่บันทึกโดยอิหม่ามมุสลิมนะครับ ก็เป็นหะดีษที่แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของ วันศุกร์นั่นเองวันศุกร์ถือว่าเป็นวันที่ดีที่สุดนะครับซึ่ง ก่อนหน้านี้ก่อนหน้าอุมมะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้พลาด วันศุกร์ไปนะครับไปเป็นวันอื่นนะครับไปเป็นวันเสาร์ไปเป็นวันอาทิตย์นะอย่างเช่นชาวยิวเนี่ย เขาก็จะใช้เป็นวันเสาร์นะครับวันส่วนคริสเตียนก็จะเป็นวันอาทิตย์นะครับของเรานี่เป็นวันศุกร์มาก่อนใครเลยนะครับ ในหะดีษได้กล่าวไว้ว่าอัดลลอฮุอานิลจุมอะตีมันกานะกับละกุมอัลลอฮ์ให้ คนที่อยู่ก่อนหน้าพวกเจ้านั้นได้พลาดวันศุกร์ไปนะครับฟะกานะลิลยะฮูดียะมุสซับตียิวนั้นเขาก็ได้เป็นวันเสาร์ไปวะกานะลินนะซารอยะมุลอะฮัด แล้วก็ชาวคริสเตียนนั้นก็จะได้เป็นวันอาทิตย์ไปนะครับฟะจาอัลลอฮุบิฮา บินาฟะฮะดานาลียะมินจุมอะแล้วอัลลอฮฺตะอาลาก็ให้มันกับเรานะครับและก็ให้เรานั้นได้ รับทางนำให้เรานั้นได้วันศุกร์นะครับเป็นวันที่เราให้ความสำคัญกันนะครับ ฟะญะอะลัลจุมุอะฮ์วะซับวัลอะฮัดก็มันสรุปแล้วมันก็จะมีวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์ วะกะซาลิกะฮุมตะบะอุลละนายะมุลกิยามะห์นะครับก็คือหมายความว่าวันศุกร์เนี่ยก็จะเป็นวันที่มาก่อนวันเสาร์แล้วก็มาก่อนวันอาทิตย์นะครับแล้วก็เช่นเดียวกันเนี่ยหมายความว่าเรานั้นก็จะได้อัลลอฮ์ก็จะให้เรานั้นมีเกียรตินะครับได้ มีสิทธิ์ที่อยู่ข้างหน้าได้รับการสอบสวนก่อนในวันกิยามะห์ได้เข้าสวรรค์ก่อนในวันกิยามะห์นะครับวะกะซาลิกะฮุมตะบะอุลละนายะมัลกิยามะห์ก็เช่นเดียวกันในวันกิยามะห์เนี่ยพวกเขาก็จะต้องตามหลังเรานะครับจะถูกตัดสินทีหลังแบบนี้นะครับนะนุลอาคิรูนะมินอะห์ลิดุนยาพวกเรานั้นเป็นคนที่มาทีหลังในดุนยา เรามาในยุคของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่มาหลังสุดแล้วนะครับวัลอาวะลูนยะมัลกิยามะห์แต่ว่าจะเป็นคนรุ่นแรกๆในวันกิยามะห์อัลมักดีละฮุมกับลัลคอลาอิกได้ถูกตัดสิน ในวันกิยามะห์ก่อนคนอื่นๆนะครับ ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่บ่งบอกถึงความสำคัญของวันศุกร์และก็บ่งบอกถึงความประเสริฐของอุมมะห์นี้นะครับที่อัลลอฮฺตะอาลานั้นให้เรานั้นได้มีวันศุกร์เป็นวันที่เราให้ความสำคัญนะครับ แล้วก็ในละหมาดวันในวันศุกร์นั้นมันก็จะมีซุนนะห์หลายๆประการด้วยกันนะครับหนึ่งในสิ่งที่เป็นซุนนะห์ของวันศุกร์นะครับก็คือให้เรานั้นอาบน้ำยกฮะดัษในวันศุกร์นะครับคืออาบน้ำทั่วตัวอาบน้ำพร้อมกับทำละหมาดนะครับ อาบน้ำยกฮะดัษเนี่ยให้ทำอย่างน้อยเนี่ยสัปดาห์ละ1ครั้งนะครับอย่างน้อยนะครับคือ มุสลิมเราก็เป็นอิสลามก็เป็นศาสนาที่ให้ความสำคัญในเรื่องของความสะอาด คนในยุคก่อนๆเนี่ยบางทีเนี่ยโอกาสที่เขาจะอาบน้ำเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกับในยุคปัจจุบันนะครับในยุคก่อนๆเนี่ยมันไม่ได้มีท่อประปานะมันไม่ได้มีเราจะเปิดน้ำอะไรก็เปิดได้ก็จึงต้องมีการใช้น้ำอย่างประหยัด แต่กระนั้นก็ตามแล้วอิสลามก็ได้กำหนดเอาไว้แล้วนะครับว่าเนี่ยอย่างน้อยที่สุดเนี่ยวันศุกร์เราก็ต้องอาบน้ำอย่างทั่วตัวอาบน้ำทุกซอกทุกมุมให้สะอาดสะอ้านนะครับอย่างน้อยที่สุด ในกรณีที่น้ำเราไม่ค่อยมีหรืออะไรอย่างนี้นะครับก็คือพยายามให้ได้อย่างน้อยที่สุดเนี่ยวันศุกร์เราก็ต้องอาบน้ำให้ได้นะครับ แล้วก็ ในเรื่องของการอาบน้ำในวันศุกร์มันก็จะมีเรื่องของคีลาฟกันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับว่าเอ๊ะตกลงว่ามันเป็นวาญิบหรือเปล่านะครับในส่วนตัวของผมนะผมก็มองว่าเป็นสิ่งที่ควรทำอย่างยิ่งนั่นเองนะครับเพราะว่ามันมีหะดีษบทหนึ่งที่ได้กล่าวไว้ว่า ใครที่ มันตะวัดฎออายามันจุมอะตีฟะบิฮาวะนิอ์มะใครก็ตามที่ทำนละหมาดในวันศุกร์เนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่ดีงามเป็นสิ่งที่ดีแล้วนะครับ วะมันอิกตัสลาฟัลกุสลุอัฟดอลแต่ใครที่ไปอาบน้ำเนี่ยการอาบน้ำนั้นดีกว่า นะ แต่ว่ามันก็จะมีบางหะดีษที่พูดถึงในเชิงที่ว่ามันเป็นวาญิบสำหรับทุกคนที่ว่าบรรลุศาสนภาวะแล้วนั่นเองนะครับในการรวมเนี้ยนะครับเราก็ให้ความหมายว่าการอาบน้ำในวันศุกร์นั้นถือว่าเป็นสิ่งที่ควรทำอย่างยิ่งเลยนะครับ เอาละนะครับ แสดงว่าหนึ่งในซุนนะห์ในวันศุกร์เนี่ยเราจะต้องอาบน้ำให้สะอาดทุกซอกทุกมุมเลยนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ใส่เสื้อผ้าที่ดีที่สุดที่เรามีนะครับในวันศุกร์ต้องให้ความสำคัญในวันศุกร์นะครับอย่าทำให้วันศุกร์เป็นเหมือนกับวันทั่วๆไป วันศุกร์เราก็ต้องมี การที่เราปฏิบัติตัวที่แตกต่างจากวันอื่นๆนะครับเราก็จะเลือกเสื้อผ้าที่ดีๆหน่อยที่สะอาดสะอ้านนะครับที่ ไม่มีรูปใดๆนะครับไม่มีรูปสิ่งมีชีวิตใดๆต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ ประการต่อมานะครับก็คือให้เราสำหรับผู้ชายนะครับก็สามารถที่จะใส่น้ำมันใส่เครื่องหอม นะครับให้มีกลิ่นกายที่หอมในวันศุกร์นั่นเองนะครับ ประการต่อมาก็คือให้รีบไปมัสยิดแต่เนิ่นๆนะครับการไปมัสยิดแต่เนิ่นๆนี่มีความหมายมากสำหรับมุสลิมเรานะครับทำไมถึงมีความหมายล่ะนะครับเพราะว่ามันมีความประเสริฐอย่างมากเลยนะครับยิ่งไปเร็วยิ่งดีนะครับยิ่งไปยิ่งเร็วเท่าไหร่ยิ่งดีมันมีหะดีษบทหนึ่งนะครับที่ได้กล่าวเอาไว้ว่ามานิกตัสลายะมันจุมอะตีวุสลัลจนาบะ ผู้ใดที่อาบน้ำยกหะดัษในวันศุกร์เหมือนกับการอาบน้ำยกหะดัษนะครับ ถึงแม้ว่าเขาไม่ได้มียูนูบแต่เขาก็อาบน้ำยกหะดัษนี่แหละนะครับใครก็ตามที่อาบน้ำยกหะดัษ ฟะอาตัลจุมอะห์หลังจากนั้นก็ไปละหมาดวันศุกร์นะครับ ฟะกะอันนะมาก็รบะบะดะนะตันก็เหมือนกับว่าเขานั้นได้ทำกุรบาน เป็นอูฐหนึ่งตัว พี่น้องลองคิดดูว่าการที่เราจะกุรบานเป็นอูฐหนึ่งตัวเนี่ยบางทีเราคนไทยนะครับทั้งชีวิตบางทีก็ทำไม่ได้ บางคนก็ไม่ได้ทำนะครับ บางทีได้ยินเสียงนะครับก็มีความกังวลนะครับว่าเอ๊ะเสียง จะพี่น้องจะได้ยินเสียงหรือเปล่านะครับก็อินชาอัลลอฮ์หวังว่าพี่น้องจะได้ยินเสียงนะครับ ในหะดีษก็ได้บอกว่าการอาบน้ำละหมาดนะครับแล้วหลังจากนั้นก็ไปละหมาดในวันศุกร์เนี่ยถ้าไปในช่วงชั่วยามแรก ไปเนิ่นๆเนี่ยจะเหมือนกับว่าเราทำกุรบานเป็นอูฐหนึ่งตัว พี่น้องครับบางทีเนี่ยแบบที่ผมบอกนะครับว่าเราจะทำกุรบานบางทีก็ยากนะครับบางทีเดือนปีหนึ่งเนี่ยได้ทำกุรบานบางทีก็อาจจะได้ทำแค่ส่วนเดียวด้วยซ้ำไปหรือบางทีก็ยังไม่มีโอกาสที่จะได้ทำกุรบานแต่นี่โอกาสที่เราจะได้ทำกุรบานเนี่ยมันมีในทุกๆวันศุกร์เลยนะครับแล้วก็เป็นกุรบานใหญ่ด้วยนะนั่นก็คือการทำกุรบานด้วยกาอูฐพี่น้องไม่ต้องเสียเงินเป็นหมื่นๆพี่น้องแค่ไปมัสยิดเร็วๆแค่นั้นเองนะครับ ในหะดีษได้กล่าวต่อไปว่ามัน แล้วก็ใครก็ตามที่ ได้ไปในชั่วยามที่สองนะครับ ฟะกะอันนะมาก็รอบะบะกอรอตันใครก็ตามที่ไปในชั่วยามที่สองก็คือหลังช้าไปนิดนึงเนี่ยนะครับ ก็จะเหมือนกับว่าเขาได้ทำกุรบานเป็นวัวหนึ่งตัว วัวหนึ่งตัวนี่ก็ 20,000 30,000 40,000 แล้วนะครับ เราไม่ต้องเสียเงินเลยแต่เราได้ผลบุญอย่างมากมายนะครับแค่กับการที่เรายอมปล่อยดุนยานะครับแค่กับการที่เราเนี่ยสู้กับจิตใจนิดนึงแล้วก็ไป มัสยิดเร็วๆเราก็จะได้ผลบุญเหมือนกับการที่เราบริจาค วัวเลยนะครับปัจจุบันนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเชือดวัวบางครั้งเนี่ยเราต้องไป เราต้องเก็บเงินเยอะนะครับเสร็จแล้วก็ต้องไปเลือกวัวนะครับแล้วก็เอาวัวมาแล้วก็ ต้องเลี้ยงหญ้าเลี้ยงน้ำอะไรให้มันก่อนจะเชือดหาคนมาเชือดอีกนะครับใช้ ต้องลงทุนลงแรงใช้เวลาเยอะเลยนะครับกว่าที่จะได้เชือดกว่าที่จะได้ผลบุญขนาดนั้นแต่นี่อัลฮัมดุลิลละห์ศาสนาเนี่ย ให้โอกาสแก่พี่น้องนะอัลลอฮฺตะอาลาทรงเมตตาเหลือเกินนะครับให้โอกาสแก่พี่น้องในการทำกุรบานง่ายๆ ในทุกๆสัปดาห์เลยนะครับ แล้ววะมันจาฟิซะอัซาลิซะใครก็ตามที่ไปในชั่วโมงที่3ฟะกะอันนะมาก็รบะกับชันอักรอนเหมือนกับว่าเขานั้นได้ทำกุรบานเป็นแกะที่มีเขาสวยนะครับ ก็เป็นอูฐในชั่วโมงที่1ชั่วโมงที่2เป็นวัวนะครับชั่วโมงที่3นะครับเป็นแกะที่มีเขาสวยนะครับ วะมันจาฟิซะอัรรอบิอะใครที่ไปในชั่วโมงที่4ฟะกะอันนะมาก็รบะดะจาจะก็เหมือนกับว่าเขาได้ทำกุรบานเป็นไก่หนึ่งตัว ได้ล้มไก่หนึ่งตัวนะครับอย่างน้อยก็คือก็เป็นการทำกุรบานนะครับก็ถือว่าเป็นความดีที่มากมายอยู่แล้วนะครับ วะมันจาฟิลคอมิซะนะครับฟิซะคอมิซะใครที่มาในช่วงยามที่5เนี่ยฟะกะอันนะมาก็รบะบัยฎอก็เหมือนกับว่าเขานั้นได้ทำกุรบานเป็นไข่1ฟอง เอาไข่หนึ่งฟองเนี่ย มาทำกุรบานหรือว่ามาบริจาคในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่คือขั้นต่ำที่สุดแล้วนะครับ5ชั่วยามด้วยกันไอ้คำว่าชั่วโมงในที่ชั่วโมงชั่วยามในที่นี้มันไม่ได้หมายถึงเป็นชั่วโมงชั่วโมงนะครับแต่มันหมายถึงช่วงเวลาหนึ่งนั่นเองนะครับ ก็อยากที่จะให้พี่น้องเนี่ยตั้งใจนะครับในการที่จะให้ความสำคัญกับละหมาดวันศุกร์รีบไปแต่เนิ่นๆนะครับอันนี้เป็นความสำคัญมาก แต่ถ้าเกิดว่าเราไปช้านะครับถ้าเกิดว่าเราไปช้าเนี่ยเราก็จะพลาดโอกาสที่จะได้ผลบุญของ วันศุกร์นั่นเองนะครับในหะดีษได้กล่าวต่อไปว่าฟะอิดาคอรญัลอิหม่ามและเมื่ออิหม่ามได้ออกมาละ ก็คืออิหม่ามเนี่ยคือในสมัยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ ตรงมิมบัรเนี่ยมันก็จะมี ข้างๆมิมบัรมันจะมีประตูของบ้านท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับท่านนบีก็เปิดมาแล้วก็ออกมาจากตรงนั้นเลยนะครับออกมาก็ขึ้นมิมบัรได้เลยนั่นเองนะครับ พออิหม่ามออกมาก็คืออิหม่ามกำลังจะขึ้นคุตบะห์นั่นเอง ฮาดอรติลมาลาอิกะห์มาลาอิกะห์ก็จะมาละ จะไม่จดบันทึกละมาลาอิกะห์ปกติก็จะจดบันทึกนะครับว่าใครมาบ้างอ้าวมุฮัมมัดมา อ้าวสุไลมานมา อ้าวนายแดงมาเจ้าก็จะจดเอาไว้นะครับแต่ถ้าเราไปตอนที่อิหม่ามกำลังจะขึ้นคุตบะห์แล้วเนี่ย ตอนนั้นมาลาอิกะห์ไม่จดแล้วนะครับมาลาอิกะห์ไม่จดแล้วมาลาอิกะห์ก็เก็บบันทึกแล้วนะครับแล้วก็จะไปตั้งใจฟังยัสตามิอูนะซิกร มาลาอิกะห์ก็จะเข้าไปฟังคำตักเตือนคำแนะนำก็แสดงให้เห็นว่าถ้าเราไปช้าเนี่ยเราจะพลาดนะครับในการที่เรามีชื่อนะครับคนที่ไปละหมาดวันศุกร์นั่นเองนะครับพี่น้องก็ต้อง อย่าช้านะครับในการที่จะไปละหมาดวันศุกร์นะครับเราแค่ฝืนนิดนึงเราแค่ตั้งใจนิดนึงเนี่ยเราจะสามารถไปได้ทัน อย่างแน่นอนนะครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งในละหมาดวันศุกร์เนี่ยมันก็จะมีเรื่องของการฟังคุตบะห์ ฟังคุตบะห์สำคัญมากเลยนะครับในบางหะดีษนะครับได้กล่าวเอาไว้นะครับบอกเอาไว้ว่า ใครก็ตามมันตะวัดฎออาฟะอะฮซะนัลวุฎูใครก็ตามที่ทำนละหมาดเวลาทำนละหมาดเนี่ยฟะอะฮซะนัลวุฎูตั้งใจทำให้ดี มันจะมีหลายๆหะดีษที่พูดถึงว่าเวลาที่เราทำละหมาดเนี่ยเวลาที่เราจะละหมาดเนี่ยให้เราทำละหมาดแล้วก็ตั้งใจทำละหมาดให้ดีนะครับ ทำไมต้องให้เราตั้งใจทำละหมาดให้ดีล่ะนะครับ เพราะว่าพี่น้องลองสังเกตดูนะครับถ้าเกิดว่าเรา ทำละหมาดแบบลวกๆแบบเร่งๆเนี่ยพอถึงเวลาไปละหมาดเนี่ยเราก็มักจะละหมาดแบบเร่งๆด้วยเช่นกัน แต่ถ้าหากว่าเราทำละหมาดเราตั้งใจทำเราบรรจงทำนะครับ มันก็จะทำให้เกิดความจิตใจของเรามันมีความสงบอยู่ข้างในนะครับ เราก็จะค่อยๆเดินไปที่ละหมาดแล้วเราก็จะค่อยๆละหมาดละหมาดของเราก็จะสวยงามละหมาดของเราก็จะมีความคูชัวตะวาด้วย ก็แสดงให้เห็นว่าละหมาดดีเนี่ยมันเริ่มต้นตั้งแต่เวลาที่เราทำละหมาดถ้าเราตั้งใจทำละหมาดอย่างสวยงามอย่างบรรจงค่อยๆทำให้ทั่วถึง ก็ทำให้ละหมาดของเราก็ดีด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็อีกความหมายหนึ่งก็คือการทำละหมาดอย่างดีงามเนี่ยแน่นอนมันก็ทำให้ ละหมาดของเราดีถ้าเกิดว่าเราทำละหมาดไม่ดีนะครับทำให้ละหมาดของเราก็เสียหายได้ด้วยเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องทำละหมาดตั้งใจทำให้ดีทำให้เรียบร้อยอย่าไปเร่งทำนะครับไปเร่งทำโดยเฉพาะถ้ามีอายุเนี่ยหัวใจมันเต้นเร็วนะครับพอหัวใจเต้นเร็วแล้วยิ่งไปละหมาดเนี่ยมันก็จะทำให้เราสงบใจ ได้ยากขึ้นนั่นเองนะครับเราก็ค่อยๆทำของเราไปนะครับ ทำให้มันดูสวยงามดูมีความคูชัวตะวาดุนอบน้อมถ่อมตนนั่นเองนะครับ ใครก็ตามที่ทำละหมาดแล้วก็ตั้งใจทำอย่างดีงามนะครับซุมมาอาตัลจุมอะห์หลังจากนั้นก็ไปละหมาดวันศุกร์ฟัสตามะวะอันซอตาและเขาก็ตั้งใจฟังเขานิ่งเขาเงียบเขาไม่คุยกับใคร วันศุกร์เนี่ยเวลาที่พี่น้องไปละหมาดวันศุกร์พี่น้อง ก่อนจะละหมาดเสร็จอย่าเพิ่งไปคุยกับใครอย่าเพิ่งไปคุยกับใครเลยให้พี่น้องไปแล้วก็ไปถึงก็เข้าไปละหมาด ช่วงที่รอละหมาดเนี่ยพี่น้องก็สามารถละหมาดไปเรื่อยๆรอคุตบะห์นะครับพี่น้องสามารถที่จะละหมาดไปเรื่อยๆหรือว่าอ่านอัลกุรอานอ่านกาฟีอะไรเป็นต้นนะครับ ก็ รำลึกถึงอัลลอฮ์ไม่ต้องไปคุยกับใครนะครับหลังจากที่คุตบะห์เสร็จแล้วละหมาดวันศุกร์เสร็จแล้วเอาละคราวนี้นะครับหลังจากซิกรุลลอฮ์เสร็จแล้วคราวนี้พี่น้องจะพูดคุยอะไรก็เต็มที่เลยไม่เป็นไรนะครับแต่ก่อนหน้านี้ให้พี่น้องมาด้วยความตั้งอกตั้งใจพี่น้องจะได้กอบโกยผลบุญอย่างมากมายนะครับกุฟิรละฮูมาบัยนะฮูวะบัยนัลจุมุอะติวะซิยาดะตุซะลาซะติอัยยาม ในหะดีษที่กล่าวต่อไปว่าใครก็ตามเนี่ยที่ได้อะไรนะที่ได้ทำละหมาดตั้งใจทำละหมาดแล้วก็ไปละหมาดวันศุกร์เนี่ยหลังจากนั้นเขาก็ฟังแล้วก็เงียบคือไม่พูดไม่ใดๆทั้งสิ้นพยายามตั้งใจฟังให้ความสำคัญในเรื่องของคุตบะห์เขาจะได้รับการอภัยนะครับ1ศุกร์ด้วยกันก็คือ1สัปดาห์เนี้ยจะได้รับการอภัยวะซิยาดะตุซะลาซิอัยยามแล้วก็เพิ่มอีก3วัน1สัปดาห์ก็คือ7วัน7วันแล้วก็บวกอีก3วันก็คือ10วันเขาจะได้รับการอภัยถึง10วันด้วยกันนะครับก็ถือว่าเป็นหะดีษที่มีความสำคัญนะเป็นหะดีษที่ บ่งบอกถึงความสำคัญของการตั้งใจฟังละหมาดวันศุกร์ ว่ามันมัสซัลฮะซอฟะกอดละกอและผู้ใดที่ไปจับก้อนกรวดบางทีตอนที่กำลังฟังคุตบะห์อยู่ตามันก็ซุกซนนะครับมองนั่นมองนี่มองพรมพรมนี่สวยดีนะมันลายอะไรเนี่ยนี่แสดงว่าเรากำลัง ละเลยในการฟังคุตบะห์กำลังสมาธิของเรากำลังจะหลุดนั่นเองนะครับบางทีเห็นก้อนกรวด ไม่รู้ว่าเป็นก้อนกรวดหรือว่าเป็นขี้มูกของใครสักคนหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะบางทีหยิบบางทีด้วยกับความซุกซนเนี่ยจิตใจของเรามันเหมือนกับมันวอกแวกนะครับพอเห็นปุ๊บก็เห็นอะไรเนี่ยก็อยากจะหยิบขึ้นมาแล้วก็มากลิ้งที่นิ้วเล่นแบบนี้นะครับท่านนบีบอกว่ามันมัสซัลฮะซอผู้ใดที่ จับก้อนกรวด ฟะกอดละก็เขานั้นได้ละเลย ละเลยก็หมายความว่าเขานั้นไม่ได้สนใจ เรื่องของวันศุกร์ละเลยนั้นแปลว่าผลบุญเขาจะหายไปอย่างมากมายหรืออาจจะหมายถึงหายไปทั้งหมดเลยก็ได้เหมือนกับกลายเป็นว่าวันนี้เป็นวันธรรมดาของเขาไม่ใช่เป็นวันศุกร์ละก็เหมือนเป็นวันพฤหัสเหมือนเป็นวันพุธทั่วๆไปไม่ได้ความประเสริฐใดๆเพิ่มเติมวันนี้อันตรายมากเลยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยมันมีหะดีษอีกบทหนึ่งนะครับได้กล่าวไว้ว่า อิดากอละลิอาคีฮิ อะไรนะอุสมุตนะครับ ใครก็ตามที่กล่าวแก่พี่น้องของเขาว่าจงเงียบหรือว่าอุสกุตเนี่ยจงเงียบเนี่ย นั้นเขานั้นได้ละเลยวันศุกร์แล้วนะครับในขณะที่อิหม่ามกำลังคุตบะห์นะครับใครก็ตามที่กล่าวแก่พี่น้องของเขาว่าจงเงียบ คือเห็นพี่น้องของเขาเนี่ยคุยเนี่ยเขาก็เลยเงียบเงียบเงียบอย่างนี้นะครับการที่เราไปบอกกับคนข้างๆว่าเงียบเนี่ย แค่คำพูดเนี้ยซึ่งปกติแล้วเนี่ยคนเวลาที่เขาจะคุยกันเขาจะคุยกันเรื่องอื่นนะครับแต่ว่าเนี่ยเขาพยายามจะทำดีเนี่ยเขาพยายามจะไปสอนเขาเนี่ยแม้กระทั่งการที่เราจะไปทำแบบนี้ แต่ถ้าเกิดว่าไปทำในช่วงที่มันไม่ถูกเวลาในช่วงที่อิหม่ามกำลังคุตบะห์ศาสนาต้องการให้เราตั้งใจฟังคุตบะห์อย่าง 100% เลยนะครับการที่เราไปบอกกับพี่น้องเขาว่าเงียบนะเนี่ยคำพูดแบบนี้มันก็ทำให้เราพลาดผลบุญอย่างมากมายของละหมาดวันศุกร์ไปแล้ว แล้วนับภาษาอะไรกับคนที่คุยล่ะนะครับก็แสดงว่านะครับในละหมาดในการฟังคุตบะห์เนี่ยห้ามคุยเด็ดขาด แล้วก็การคุยเนี่ยเป็นการทำลายสมาธิของคนรอบข้างด้วยนะครับบางทีก็จะเห็นในบางมัสยิดเนี่ยก็จะคุยกันนะครับไม่สนใจคนอยู่ข้างนอกก็คุยกันไปนะครับ คนที่อยู่ข้างในบางทีก็มีบางคนก็คุยกันแบบนี้นะครับมันทำให้ คนที่ตั้งใจมาฟังเนี่ยมันก็รู้สึกเซ็งนะครับรู้สึกแย่นะครับรู้สึกคือเขาอยากจะมาฟังคุตบะห์เนี่ยแต่กลับจะต้องมาฟังไอ้คนข้างๆเนี่ยมันคุยกันเนี่ยมันทำให้เสียสมาธิแบบนี้มันเป็นการทำบาปอย่างมากเลยนะเป็นการทำลายสมาธิคนอื่นเป็นการขัดขวางการทำความดีคนอื่นและตัวเองเนี่ยผลบุญก็เสียหายด้วยไปทำให้คนอื่นเสียหายด้วยนะครับเป็นสิ่งที่อันตรายอยากจะให้พี่น้องเนี่ยพยายามเตือนกันนะครับพยายามปรามกันนะครับ ประการต่อมานะครับในเรื่องของซุนนะห์ในวันศุกร์นอกจากเราต้องตั้งใจฟังคุตบะห์แล้วนะครับ ก็พี่น้องก็อย่าลืมเรื่องของการอ่านซูเราะห์กะฮฟีนะครับ ในบางหะดีษก็ได้กล่าวว่าใครก็ตามที่อ่านซูเราะห์กะฮฟี ไม่ว่าจะเป็นสำนวนที่ว่ามีละหมาดวันศุกร์นะในวันศุกร์หรือว่าไม่มีคำว่าในวันศุกร์มันก็จะมีทั้งสองสำนวนนะครับ ก็จะเกิดนูรครับแสงสว่าง ให้แก่ตัวของเขาเนี่ยเป็นเวลา1สัปดาห์ด้วยกัน ก็แสดงว่าถ้าหากว่าเรา อ่านซูเราะห์กะฮฟี เราก็จะมีนูรทั้งตัวของเราเนี่ยเป็นเวลา1สัปดาห์ด้วยกันนะครับ นูรแน่นอนครับมันก็จะสะท้อนถึงว่าความจำเริญนะครับเราก็จะได้รับความจำเริญ เราได้รับการ ดูแลจากอัลลอฮฺตะอาลานะครับได้รับการ มาลาอิกะฮ์เองก็จะชื่นชมเรานะครับมาลาอิกะฮ์มองเราก็จะมองเราถึงมองแสงสว่างนูรอีหม่านของพวกเราแต่ละคนนะครับ การที่เราเติมนูร1อาทิตย์เนี่ย อ่านในแต่ละอาทิตย์เนี่ยเราก็จะอ่านซูเราะห์กาฟีเติมนูรละ1อาทิตย์นะครับแล้วอาทิตย์ต่อมาเราก็เติมอีกนะครับอาทิตย์ต่อมาเราก็เติมอีกเราก็เติมไปเรื่อยๆนะครับมันเหมือนกับขับรถไปพอน้ำมันหมดเราก็ต้องเติม พอน้ำมันหมดเราก็เติมนะครับเราก็เติมทุกๆวันศุกร์ ก็แสดงว่าทั้งชีวิตของเรานะครับก็จะเต็มไปด้วยนูรอยู่ตลอดเลยนะครับ ก็เป็นสิ่งที่อยากให้พี่น้องให้ความสำคัญนะครับในเรื่องของการอ่านซูเราะห์กะฮฟี แล้วก็การอ่านซูเราะห์กะฮฟีนะครับถ้าเกิดว่าพี่น้องอ่านไม่จบในวันศุกร์เนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับพี่น้องสามารถอ่านต่อในวันเสาร์อ่านต่อในวันอาทิตย์นะครับ คือวัตถุประสงค์ก็คืออยากจะให้พี่น้องอ่านซูเราะห์กะฮฟีอย่างน้อยเนี่ย สัปดาห์ละ1ครั้งนั่นเองนะครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งอยากจะให้อ่านในเรื่องความหมายด้วย เพราะว่าความหมายมันจะเป็นสิ่งที่มันปลูกฝังอีหม่านให้แก่พวกเราอย่างมากมายนั่นเองนะครับ สุนนะประการต่อมาในวันศุกร์เนี่ยก็คืออยากจะให้พี่น้องเนี่ยศอลาวาตนบีเยอะๆนะครับอัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดนะครับพยายามอ่านศอลาวาตนบีอาจจะอ่านเวอร์ชันยาวเวอร์ชันเต็มเวอร์ชันสั้นอะไรก็แล้วแต่นะครับให้พี่น้องศอลาวาตให้กับท่านนบีเยอะๆมันก็จะมีหะดีษบอกนะเมื่อถึงวันศุกร์เนี่ยก็ให้ทำให้อย่างมากมายนะครับในการ ศอลาวาตให้แก่ท่านนบีในการดูอาให้แก่ท่านนบีนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในซุนนะห์ต่างๆนะครับในวันศุกร์ก็อินชาอัลลอฮ์หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า พี่น้องก็จะมีความเข้าใจนะครับแล้วก็หรืออาจจะเป็นการย้ำเตือนนะครับในความรู้เดิมๆที่มีอยู่แล้วแล้วก็อินชาอัลลอฮ์ตั้งอกตั้งใจนะครับทำให้วันศุกร์นั้น สวยงามทำให้วันศุกร์นั้นพิเศษกว่าวันอื่นๆนะครับเดี๋ยวผมอยากจะทวนเรื่องของซุนนะห์ในวันศุกร์อีกสักครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ หนึ่งในซุนนะห์ในวันศุกร์ก็คือการอาบน้ำนะครับการอาบน้ำแบบที่เราอาบน้ำยกหะดัษนี่แหละนะครับประการต่อมาก็คือให้เรานั้นใส่เสื้อผ้าที่ดีที่สุดนะครับเสื้อผ้าดีๆนะครับประการต่อมานะครับให้เรานั้นถ้าเป็นผู้ชายนะก็อาจจะใส่น้ำมันที่ผมใส่ เครื่องหอมอะไรต่างๆนะครับประการต่อมาก็คือไปมัสยิดแต่เนิ่นๆนะครับไปมัสยิดแต่เนิ่นๆตั้งใจไปพอไปแล้วเนี่ยไม่ต้องไปคุยกับใครนะครับไปแล้วก็พอไปถึงมัสยิดแล้วก็ละหมาดไปนะครับเท่าที่พี่น้องอยากจะละหมาดทีละสองทีละสองไปเรื่อยๆแล้วหรือพี่น้องอาจจะอ่านกุรอานอ่านซิกรุลลอฮ์อย่าเพิ่งรีบคุยกับใคร รอให้หลังจากนั้นเราก็ฟังคุตบะห์ตั้งใจฟังคุตบะห์นะครับตั้งใจฟังคุตบะห์ให้ดีอย่าพูดอย่าคุยกับใครเป็นอันขาดนะครับ แล้วก็ หลังจากนั้น ก็จะมีในเรื่องของการอ่านกุรอานอ่านซูเราะห์กะฟีนะครับแล้วก็ในเรื่องของการอ่านศอลาวาตให้ท่านนบีให้มากๆในวันศุกร์นะครับก็เป็นสิ่งหนึ่งที่นำมาฝากแก่พี่น้องในวันนี้นะครับอินชาอัลลอฮ์หวังว่านะครับก็จะเป็นประโยชน์แก่พี่น้องนะครับแล้วก็อินชาอัลลอฮ์พยายามฟื้นฟูสุนนะห์ต่างๆที่มีในวันศุกร์กันนะครับอินชาอัลลอฮ์สำหรับในวันนี้นะครับก็คงจะพูดคุยกับพี่น้องแต่เพียงเท่านี้นะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์